เผื่อใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox แนะนำร้านนี้ครับผม ร้าน Smart Shop มีบริการจำหน่ายไอเทมหรือตัวละคร map ต่างๆ เช่น Pet Simulator Toilet Tower Defense หรือ Blade Ball วิธีการเติมนะผมก็สามารถใช้อั่งเปาหรือธนาคารก็ได้ ได้ของจริงไม่เกรียนแน่นอนนะ ถ้าเกรียนให้เกเลย และสำหรับใครที่สุ่มกล่องแล้วได้ของนะครับผมก็สามารถไปรับได้ที่แฟนเพจ Facebook ของแอดมินเลยนะครับ ก็ผมจะแปะลิงก์เพจแล้วก็ลิงก์ร้านเนี่ยเอาไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับผม อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม ที่ร้าน Smart Shop โยโก็สวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยอยู่กันใน map ใหม่นะครับวันนี้ก็จะมาสอนเล่นกันเบื้องต้นละ map นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เป็น map ที่เราต้องมาทำภารกิจสักอย่าง แล้วก็จะมีสองฝ่ายก็คือฝ่ายคนนะกับเอ่อผีสักอย่างหนึ่งนะครับผม <laughs> โอเคก็อันนี้ก็ลองห้องนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นดูก่อนละการซักตาแล้วส่วนพวกระบบเนี่ยเนี่ยระบบแต่งตัวแบบเนี้ยเช่นเนี้ยไอ้หมวกเนี่ยเห็นไหมหมวกอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยสอนซื้อทีหลังละกันนะก็เล่นแบบเล่นโชว์ตาละกันอืมนะครับอ่ะซึ่งของเริ่มต้นทุกคนมันก็จะให้เรามาสามอย่างก็คือปืนผ้าพันแผลกับไฟฉายส่วนหมวกเนี่ยผมไปซื้อมาเมื่อกี้นะครับผมนะก็ภารกิจของคนนะครับก็คือเห็นไหมแหละมันจะมีสองฝ่ายมันมีคนสิบห้าคนผีหนึ่งคนเห็นไหมจะมีคนสุ่มเป็นผีหนึ่งคนนะครับผมก็ภารกิจของคนนะครับไม่มีอะไรครับก็ไปตามทางเรื่อยๆนะเหมือนเราต้องทำแบบเปิดอะไรสักอย่างนึงแบบให้สำเร็จนะครับอืมอ่ะเราตามไปก่อนนะครับเอออะไรวะนะขออนุญาตเปิดเสียงเกมหน่อยละกันนะครับเขาเหมือนขีดพอนะอะไรวะเนี่ยนัวอะไรกันวะเนี่ยเดี๋ยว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 อะไรวะพวกพวกไอ้นัวอะไรกันวะนะฮะก็แบบว่าเกมนี้นะก็ค่อนข้างจะภาพสวยแล้วก็สนุกแล้วก็เล่นเล่นบนมือถือด้วยนะครับเป็นไหมเนี่ยภาพค่อนข้างสวยนะครับผมโอ้ยแต่ก็มึนๆหน่อยนะบังคับมุมมองแปลกๆนะไม่รู้ไงโอเคครับปาปาปา let's go let's go let's go กระสุนนะครับผมอย่ายิงมั่วนะมันมีกระสุนจำกัดด้วยนะครับผมใจเย็นนะอย่ายิงมั่วกันนะไม่ดีนะเอายังไงอ่ะอันนี้คือพวกอามามาผิดทางหรือยังไงแล้วก็แล้วผมมาข้างหลังนะครับนะจะเฮ้ยเฮ้ยไปดูเฮ้ยอ้าวโอ้โอ้เออเออกูโดนกัดโอ้ไอ้เหี้ยคือจะบอกว่าข้างหลังเรานะอันซ้ายเนี่ยคือมานาอันตรงกลางคือเลือดนะครับส่วนอันขวาเนี่ยคือหลอดติดเชื้อของเรานะครับซึ่งแบบปุทนกัดเมื่อกี้เกือบด้องนะโอ้โหแม่งโดนขยำหน้านะแม่งยังกับเอมันมาอีกแล้วเดี๋ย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 วไอ้เด็กเหี้ยมันงามหน้ากูอีกแล้วไอ้เปรตนี่เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ยิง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  โอ้โอ้โอ้จีจี ไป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 ใครข้างหน้าวะน่ะโดนแดกไปแล้วคนโดนแดกคนโดนแดกคนโดนแดกแล้วจัดการพวกมันไม่นะ นะโอเคโอเค เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะทุกคน มีแบบว่าเขาเรียกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะทุกคนคนคนเอาอ่ะ โอเคโอเคปลอดภัยนะครับตอนนี้เราไม่ติดเชื้อแล้วทุกคนถือว่าผ่าน เอ๋ เราคนไปไหนอะ เราตามเพื่อนไปเนาะโอเคเพราะว่าตามเพื่อนไปดีกว่าเฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ยเอ้ยโดนแทกสมอง ไปไปไปเอออะไรวะน่ะ แย่แล้วไง คนเราเริ่มหาทีละคนแล้วดิ โอ้ยโอ้ยชื่ออะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยไม่นะ โอ้โอ้เจ็บ จะตายอย่าอย่าอย่าไปง่าหัวกู ไม่นะ กระสุนปืนก็หมด เวรกรรม ไปขอบคุณครับ thank you thank you แต่แบบตรงนี้เราจะตายแล้วทุกคนโห คือถ้าเราตายเนี่ยเราก็จะกลายเป็นผีนะ <laughs> ซึ่งแบบอืมผมเล่นเป็นผีมาหลายตาแล้วยังไม่เคยรอดรอบเลยอะแม่งเลยเล่นแบบแม่งรอดยากมากนะทุกคน ถ้าเล่นเป็นคนเนี่ย ไอ้ <laughs> นั่นก็เกือบตายเหมือนเราเลยไอ้ ไอ้ชุดดำเนี่ย โอเคทุกคนไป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  โอ้ย จอแดงหมดแล้วน้องๆปลอดภัยเคลียร์ครับ ตอนนี้มานาก็หมดนะครับเดินได้อย่างเดียวนะวิ่งไม่ได้นะ ชาร์จมานาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ถ้าถ้าทุกคนถามว่าพี่ครับพี่ครับถ้าเราเป็นผีเนี่ยเราหาคนไม่เจอไหมก็คือผีเนี่ยทุกคนมันจะขึ้นตรงๆหน้าจอว่า โอเค เปิดไฟช่วยเพื่อนดีกว่านะครับเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย มันแดกสมองกูมันแดกสมองกู โอ้ โอ้มันแดกสมองกูอีกแล้วโอ้โอ้โอ้มันแดกสมองกูโอ้ โอ้มันแดกสมองกูอ่ะ ไม่นะ ย่ออ๋อ เอาตายเอา เอาเจ๊ตายหมดเลย วัดวัดเดี๋ยวว่าตายห่ากันหมดเลย ผู้ติดเชื้อชนะนะครับผม โอเคคนนะอันนี้ก็หน้าล็อบบี้นะครับผมก็จุดซื้อของคือตรงนี้นะครับผม อันแรกนะครับผมคือไฟฉายนะครับอันที่สองเป็นหมวกแต่มันแปลไทยว่าเครื่องช่วยหายใจอ่ะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะแล้วก็ชุดเกราะอันนี้น่าจะโดน damage เนี่ยลด damage ที่ได้รับนะครับส่วนชุดเกราะเนี่ย เอาย่าหายใจในอ๋อมันจะมีห้องที่แบบว่าปล่อยแก๊สเหรอเพิ่งรู้ว่าเนี่ยอืมๆไปเป็นปืนกลไม่มีอะไรนะครับ เป็นดาบนะ แต่ Spitter ไปที่เนื้อสัตว์คืออะไรวะ ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็ปืนที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับมีแต่ปืนนะมาจะขายแต่ปืนนะครับเดี๋ยวผมมาลอง ปืนฉายก็อันนี้ก็น่าสนใจปืนฉายคือปืนอะไรไม่รู้แต่น่าจะเป็นปืนไฟนะคนจากท่อแก๊สอย่างเงี้ยน่าจะเป็นปืนไฟนะราคาหนึ่งพันนะครับผม ค่อนข้างสนใจเลยนะครับมาทุกคนไปเราไปเล่นกันต่อนะครับเอ้ยเดี๋ยว เออว่าเราไปตัวเปล่าก็ได้มั้งทุกคนไป <laughs> ไปตัวเปล่าดีกว่า โอเคทุกคนมากันแล้วนะครับผมมาดูซิว่าใครเป็นผู้ติดเชื้อนะครับผม ฟับ ไป let's go ไปยังเหรอ ไป let's go เราตามใครไปดีอะ ไปไปขวาแล้วกันนะไปกันเยอะ <laughs> ไปไปที่ฝั่งคนเยอะๆแล้ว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 ปิดประตูทำไมล่ะเฮ้ย เออเฮ้ย เฮ้ยคนโดนแดกคนโดนแดกเฮ้ยมีคนโดนแดกมีคนโดนแดกมีคนโดนแดก โอ้อะไรวะน่ะ ไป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  เหมือนจะแบ่งกันไปสองทางนะครับผมโอเคเราไปกับกลุ่มนี้แล้วกันนะทุกคน เราเปิดไฟฉายเพื่อนดีกว่าเราแบบว่าผู้ดี อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่ไง โอ้อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ <laughs> นี่อะไรกันอ่ะ ใจเย็นพ่อหนุ่ม ไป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  อะไรวะน่ะ โอ้ คำเตือนโจมตีหนึ่งอ่ะเออเออไอ้ยูแดกหัวกูอีกเร็วอะไรวะเฮ้ยคนโดนเด็กคนโดน ไอ้ไอ้คนโดนเด็ก เข้ามาเพื่อนเข้ามาเพื่อน เข้ามาเลยเพื่อนดูให้เพื่อน ไม่ เมื่อกี้อะไรอะเห็นนะ ไม่ปีเตอร์ ลาก่อนปีเตอร์ เราคิดถึงนายเพื่อน ไม่นะ <laughs> ไม่ไม่โดนแดดแล้วตาเลยช่วยไปได้เราช่วยเขาได้จริงขอโทษทุกคนไม่อยู่ไกลเกินว่ะทุกคนช่วยเขาได้จริงทุกคนอะไรอะไร ของเออ แล้วก็มีของตกตามพื้นด้วยนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับ แล้วคนที่เหลือเขาน่าจะไปกันก่อนแล้วใช่ไหมโอเคแล้วก็ตามเข้าไปแล้วกันนะ ปลอดภัยครับปลอดภัยครับ ตามมาก็ได้เลย ค่อนข้างปลอดภัยนะครับตอนนี้มีผู้ติดเชื้ออยู่สองคนนะครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรวะ บักปลอบ ปลอดภัยครับเพื่อน เฮ้ย อะไรอะของวะ เฮ้ย เจอของ เจอของ เย้ ทำไมเราเหลือกันอยู่สี่คนน่ะอีกประมาณอีกสิบคนไหนอะ <laughs> เราเป็นกลุ่มน้อยเนี่ยชิบหายแล้วกลุ่มลังท้ายเลย โดนแน่ <laughs> เฮ้ย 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 โอ้โอ้มันได้หัวกูโอ้โอ้มันได้หัวกู โอ้ โอ้มันได้หัวกู โอ้ได้สมองผมไปแล้วโอ้โอ้ยโอ้ยังเหรอโอเคโอเคโอเค โอ้ยโอ้ย โอ้ได้หัวกูอีกแล้วโอ้ยังเหรอ เอาไม่นะผมติดเชื้อแย่แล้ว ไม่ เฮ้ยเพื่อนทำงานละเพื่อนโอ้เพื่อนเราอยู่มาตั้งนานแล้วเพื่อนเราอยู่กันมาตั้งนานแล้วเพื่อนเราอยู่กันมาตั้งนานแล้วเพื่อนมาทำอย่างนี้อ่ะอืมอืมอืมตอนเป็นคนที่ช่วยเยอะแต่ว่าตอนเป็นผีนี่ไม่ช่วยกันเลยนะตอนเป็นผีไม่ช่วยกันเลยเนาะตอนเป็นผีนี่ก็ไม่ช่วยกันเลยเนาะ อ๋อนะพวกมึงมึงนี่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  ตอนเป็นผีนี่ไม่เคยช่วยกันเลยนะตอนเป็นผีไม่ช่วยเลยเนาะ ไปไหนครับสุดหล่อโอ้ยขอกินโอ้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  โอ้โอ้ จะมาเป็นพวกเราเถอะนะ โอ้จี โอ้ นั่นแหละ โอ้ จะไปเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะอะไรวะนะ ไปกันเลยเพื่อน ตอนนี้ผู้คนเต็มเลยเลยอ่ะดูดิ ไอจุดแดงๆนั่นคือคนนะครับผมเราสามารถเดินตามไปได้นะครับ ไปเลยเพื่อน ไอ ไปเลยข้างหน้ามีประมาณเอ่อหลายคนอยู่เหมือนกันแหละนะ โอ้สวัสดี โอ้ยคนโดนแดกแล้วคนโดนแดกโอ้หน้าตายแล้วไปกันไปเถอะนะครับผม เราไปหาคนตัวอื่นกันดีกว่านะครับ เราไปฝั่งไหนกันดีล่ะ ว่าเราควรจะไปฝั่งนี้นะ เพราะว่าเขาเปิดทางไปแล้วนะครับ ตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวนะ กูควรไปฝั่งไหนฝั่งนั้นใช่ไหมอีกประมาณร้อยเมตรเราเจอคนนะผมตอนนี้เราเป็นผีแล้วเราต้องฆ่าคนนะ เย้ มีด้านซ้ายหกสิบเมตรนะครับ ตรงนี้ปืนตอบเต็มเลยนะเนี่ย ไปเลย สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน ตัวเป็นคนน่าเกลียดอะด้วย <laughs> ตัวมันน่าเกลียดจริงนะ อีกสามสิบเมตร พวกแกโดนแน่ พวกแกโดนแน่มึงโดนกูแน่เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่ามึงมาโดนนี่ดิ มึงโดนกูแน่ มึงโดนกูแน่ ทุลุมคม ฮ่าฮ่าฮ่าอ๋ออ๋ออ๋ออะไรวะน่ะ <laughs> เกิดใหม่ เกิดใหม่มาแล้ว เกิดใหม่หน้าตาน่าเกลียวเลยบิ๊กเคียเนี่ย สวัสดีครับพี่ อยู่ตรงนั้นกันเต็มไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้ต้องไปแจม โอมาอ่ะ <laughs> ถามจริงใครมาเล่นผ่านเนี่ย ฝ่ายคนน่ะ ไม่โคตรเล่นโคตรยากเลยฝ่ายคนน่ะใครเล่นผ่านมาเนี่ย ผมยังเล่นไม่เคยนายนะไอ้ฝ่ายคนเนี่ยทุกคน <laughs> เป็นแต่ผีเนี่ยนะ โอเคทุกคนนะคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ละกันนะทุกใครเล่นก็ผมก็ทิ้งลิงก์เนี่ยไว้ด้านคอมเมนต์เช่นเคยนะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนจุ๊บกล้วยน้องรัก